คนที่นิ่งเงียบกันไปถ้าคุณติดต่อไปเขาจะติดต่อกลับมาไหมเป็นดวงแรนดอมนะทุกคน เป็นดวงโดยรวมนะทุกคน คนที่ใช่ก็น้อมรับคนไม่ใช่ก็ผ่านนะ คนที่นิ่งเงียบกันไปเขา ถ้าคุณติดต่อไปเขาจะติดต่อกลับมาไหม เรามาดูกันนะทุกคนเป็นดวงแรนดอมนะ ถ้าเขาติดต่อไปเขาจะติดต่อกลับมาไหมเรามาดูกันนะ เป็นดวงโดยรวมนะทุกๆคน คนที่นิ่งเงียบไปถ้าคุณติดต่อไป เขาจะติดต่อกลับมาไหมเรามาดูกันนะ5 ใบก่อนนะทุกคน ถ้าคุณติดต่อไปก่อนเขาจะติดต่อกลับมาไหมคนที่นิ่งเงียบไปนะเรามาดูกันนะทุกคน Nine of Cups ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะทุกคนคนคนนี้เป็นคนธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิกมีนนะ เขาค่อนข้างที่จะเงียบนะช่วงนี้นะทุกคนในความเงียบของเขา เขาก็อยากจะติดต่อมาหาคุณเขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณเหมือนกันนะทุกคน หนึ่งไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ The Hermit เขาอยากอยู่สันโดษเขาอยากอยู่เงียบของเขานะทุกคน เขาเหมือนมีความคิดย้อนแย้งกับตัวเองนะบางทีอยากอยู่เงียบๆบางทีอยากอยู่คนเดียวบางทีก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะทุกคนหนึ่งไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะ เขามีความคิดย้อนแย้งกับตัวเองนะทุกคนคนนี้นะ คนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณนะทุกคน เมถุนตุลกุมธาตุลมนะคนนี้อายุน้อยกว่าคุณนะทุกคน ความนิ่งเงียบของเขา เขายังเดาใจตัวเองไม่ถูกทุกคนบางครั้งบางวันอยากอยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆบางครั้งอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคนคนนี้ เป็นคนอายุน้อยกว่าคุณนะทุกคน ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเหมือนกันนะทุกคน เขามีความเงียบเหมือนกันนะทุกคนคนนี้ เมื่อคุณติดต่อไปเขาจะติดต่อกลับมาไหมเรามาดูกันนะทุกคนในความเงียบของเขาเหมือนกันนะทุกคน เขาจะติดต่อกลับมาแน่นอนนะทุกคนคนคนนี้ คนทางไกลคนนี้เขาจะติดต่อกลับมาคุณอย่างแน่นอนนะในความเงียบของเขาเมื่อคุณติดต่อไปนะ เขาจะติดต่อกลับมาคุณอย่างแน่นอนนะทุกคน ธาตุลม เมถุนตุลกุมนะทุกคน เขามีความอยากติดต่อกลับมาหาคุณเหมือนกันนะทุกคน เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะหนึ่งไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะคนคนนี้ธาตุลมนะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณนะทุกคน ธาตุลมสองใบเลยนะทุกคน ธาตุน้ำสองใบนะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างความเงียบของเขาและคุณ เมื่อคุณติดต่อกลับไปเขาจะติดต่อกลับมาอย่างแน่นอนนะทุกคน